สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถบ้านแท้นะคะผู้หญิงใช้งานด้วยนะคะทุกท่านรถไม่ค่อยช้ำเลยนะคะคันนี้ Nissan Sunny Neo รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ AUTO เดิมๆโรงงานเลยค่ะสีสันรอบคันสวยงามนะคะใช้ระบบน้ำมันล้วนราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสามารถต่อรองกันได้นะคะสภาพสวยพร้อมใช้งานมีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะคันนี้มีแอร์แบ็กมี เอ บี เอส ไมล์แท้เพียง สองแสน นิดๆเท่านั้นนะคะทุกท่านใช้งานมาน้อยมากๆนะคะเทียบเท่ากับรุ่นนี้รถยนต์ปีนี้นะคะ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะคะเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะภายในสวยๆหรูหราดูดีเลยค่ะภายในตามรูปนี้เลยนะคะ ขัดเคลือบสีมาอย่างดีสีสันสวยงามนะคะมีดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สมบูรณ์ดีค่ะวิ่งนิ่งวิ่งเรียบไม่กระตุกไม่กระชากนะคะนิ่งเลยนะคะทุกท่านน้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกตินะคะเกียร์ AUTO ช่วงล่างดีค่ะเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะทุกท่านตกหลุมก็ไม่ดังนะคะศูนย์ตรงดีค่ะบอดี้สวยๆนะคะรถยนต์คันนี้คานหน้าคานหลังเดิมๆเลยนะคะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะน่าใช้งานมากๆเลยใช่ไหมคะทุกท่าน ออปชั่นการใช้งานก็ครบครันสีสันรอบคันก็สวยงามนะคะคันนี้บอดี้สวยๆนะคะไม่มีรอยชนหนักค่ะแอร์เย็นตัดต่อปกตินะคะกระจกเป็นไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานมีเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม บลูทูธภายในก็เป็นเบาะหนังแท้นะคะทุกท่านหุ้มมาใหม่ด้วยนะคะอุปกรณ์วัดเกวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะคะเอกสารครบพร้อมโอนแถมเจ้าของนะคะรับประกันการโอนด้วยนะคะทุกท่านมีความปลอดภัยสูงนะคะท่านใดสนใจนะคะติดต่อดูรถได้ที่สมุทรปราการซอยแบริ่งนะคะรถยนต์ในคลิปนี้นะคะมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะเบอร์ติดต่อผู้ขายติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ